วันนี้โอกาสดีได้มาบ้านคุณพี่ เอ่ออยู่ในกลางกรุงกลางเมืองนะคะ แต่มีพี่เขาอนุรักษ์ของดีไว้ ขออนุญาตถามคุณพี่ เนี่ยหนูเห็นหนูแปลกใจ เรื่องเรือค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรือเอ่ออะไรนะเรือตะเคียนนะ อันนี้เรือ เรืออะไรนะคะ
เรือเรือไอ้ไปจ้างเขาต่อ
จ้างเขาต่อ
เออ
ค่ะ
จ้างเขาต่อมา
ยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
เราเราห้าวาเนี่ย
ห้าวา
เออ
ยังใช้ประจำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช้ประจำ
โอ้
อืม
แล้วอายุเขานานหรือยังเนี่ยเรือลำนี้
ขับไปตลาดเนี่ยนะ
ค่ะ
เออ
ขับไปตลาด
เรือลำนี้เราสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วยังสภาพดีเหมือนเดิม
เออ เออ
เครื่องนี่เราสามสิบปีเรายังใช้เครื่องเดิมหรือว่ายกเครื่องใหม่โอ้เครื่องเดิม
เออเครื่องเดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิมเออ
ดูสิ
เครื่องเดิม
แสดงว่าพี่ผู้ชายเป็นช่างดูแลดี
เออใช่
อ๋อ
อืม
เครื่องยี่ห้ออะไรคะสามสิบปียังใช้ได้
โตโยต้าเนี่ยเออโตโยต้า
โตโยต้า เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่เรือนะคะ
จ้ะ
โอ้โห นี่นะคะเรือ เรือหางยาวใช่ไหมคะ
จ้ะ
ชื่อว่าเรือหางยาว
เรือหางยาว
เนี่ย ห้าวา โตโยต้า เครื่อง เครื่อง เครื่องมอเตอร์เรือ
เออ
สามสิบปีคู่กันกับเรือ ยี่ห้อโตโยต้า ยังใช้ได้เหมือนเดิม แล้วน้ำเนี่ยมันไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงเหรอคะ น้ำระดับนี้ตลอดไหมคะ
เออระดับนี้แหละไม่มีหรอก
ตลับนี้
เออ
ระดับนี้ตลอด
อืม
แล้วพี่ก็แช่ไว้อย่างนี้ตลอดเหรอคะ
จ้า
พี่ก็แช่ไว้ตลอด แล้วถ้าเราเราไม่ใช้เราเก็บ
ถ้าเราเก็บเราก็ต้องแบบแบบว่ายกขึ้น
ต้องเก็บ ก็ต้องยกขึ้น
เออ
อ๋อ แบบแบบม้วนยกขึ้นใช่ไหมพี่
จ้า
มีมี มีตัว
ใช้ลอกยกขึ้น
ใช้ลอกยกขึ้นเนี่ย คุณขา
เออรถเธอเป็นศรีสะเกษเลยเหรอเนี่ย
ห้ากิโลใช่ค่ะ เนี่ย เนี่ยบ้านของเขานะคะ บ้านเรือ เขามีมีชื่อไหมเนี่ยเรือ
ไม่ไม่มี
ไม่ตั้งชื่อให้เขาเหรอคะ
<laughs> ชื่อแม่ยานางก็ได้
แม่ย่านาง แม่ย่านางตู้ <laughs> เอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
<laughs> เออ
น่ารักจังเลย เนี่ย
อืม
มีมีที่ให้เขาอยู่ มีบ้านให้เขาด้วย
เออ
ถ้าไม่มีบ้านให้เขา มีที่ให้เขาก็
เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าโดนแดดโดนอะไรก็จะผุไปอ่ะ
ถ้าโดนแดดก็จะผุได้
เออ เออ
เป็นไม้อะไรคะเนี่ยพี่
ไม้ตะเคียน
โอ้
ไม้ตะเคียน
หนูพูดว่าเรือตะเคียน
เออไม้ตะเคียน
โอ้
ไม้ตะเคียนก็จะทนทาน
ไม้ตะเคียน โอ้ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแน่น
เออไม้เนื้อแข็ง
อืมไม้เนื้อแข็ง
เออไม้เนื้อแข็ง
ค่ะ โอ้ แม่ตะเคียนใช่ไหมเนี่ย
อืมไม้ตะเคียน
โอ้สาธุ
อืม
โอ้ มีพลัง มีจิตวิญญาณเนาะ
เออ
แน่นอนเลยแหละ อืม ค่ำคูณ ภาษาอีสานเรียกว่าลูกค่ำลูกคูณนะเนี่ย
อืม
แสดงว่า
เธอเป็นคนศรีสะเกษเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เนี่ย
นี่ยังไปบ้านอยู่ไหม
ก็ยังไปอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาไว้ไปเที่ยวมั่งเนี่ย
โอ้ ได้
เออ
ได้ได้วันหน้าพาไปเที่ยว
นะ
ค่ะ
เอออยากไปเที่ยวชมวิวชมอะไร
อืม พี่พี่ยังยังขับไปได้อยู่
ได้
พี่ยังใช้งานอยู่ทุกวัน
เออใช้อยู่ทุกวัน
แล้วแล้วทุกวันนี้ใช้ทำอะไรบ้าง
อ๋อลุงก็บางทีใช้ไปตัดหญ้าในคลอง
ไปตัดหญ้าในคลอง
เออ
อืมแล้วก็ไป
ลุงจะทำงานให้ ไอ้นั่นน่ะ
เหรอ
เออทำให้สาธารณชนตลอด
โอ้
เออ
คุณลุงทำให้สาธารณประโยชน์
เออสาเออ
เป็นจิตอาสา
ใช่
ทำเองโดยที่
เออไม่มี
ไม่มีใครรู้ อ๋อเป็นของคุณลุงเพราะว่าเรือลำใหญ่
เออ เออ
ตัดหญ้าตามคลองที่มัน
เวลา เออเวลาหญ้าเยอะแกก็ไปตัดแล้วเออ
ที่มันทอดยอดที่มันลงอืมสุดยอดสุดยอดสาธุ
นั่นแหละ อืม
เพราะว่าเรือเราลำใหญ่แล้วเรา สงสัยในในละแวกนี้จะมีเรานี่ละมั้ง
เออ
เรือลำเดียว
ไม่มีไม่มีเออ
มีเจ้าเดียว
มีลำเดียวเออ
โอ้โหสุดยอด สาธุอนุโมทนาสาธุอืม
จ้า
แต่ก่อนใช้ไปส่งลูก
เออไปโรงเรียนเมื่อก่อนถนนยังไม่มีไง
คนคน ไม่มีถนน
เออ
อืมสามสิบกว่าปีที่แล้วไม่มีถนนก็ใช้ทางเรือ
ใช่อืม ทางเรือ
แล้วแล้วแล้วเส้นทางเรือเนี่ยเราเราไปถึงไหนบ้างจาก
โอ้ไปสำโรงก็เคยไป
ไปสำโรง
เออ
โอ
เอ้อ
เรือไปสำโรง
ใช่ เวลามีงานโยนบัวลุงก็ไป
ใช้เรือเนี่ย อ๋อ
เออ
แล้วก็ขับเทียบไป ได้ได้
เออขับขับไป
ทั้งครอบครัว
อืมใช่เออ
โอ้มีความสุขเนาะ ค่ะสุดยอดเลย
อืม
พี่เป็นคนที่นี่
จ้า
อืม
คนพื้นที่นี้อ่ะอืม
คนพื้นที่ ก็เลยเก็บรักษาไว้ได้
จ้าเออ
ถ้าเป็นคนต่างถิ่นมาก็คงไม่ไม่มีโอกาสได้อย่างนี้หรอกเนาะ
เออ เออ
อืมขอบพระคุณมากนะคะที่ให้ค
จ้าจ้า
วามรู้
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ